สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Zelda 2 The Adventure of Link กันนะครับ 6 ปีหลังจากเหตุการณ์ใน The Legend of Zelda Link ตอนนี้อายุ 16 ปีแล้ว งั้นภาคแรกมันก็แค่ 10 ขวบเองสินะ ได้สังเกตเห็นเครื่องหมายแปลกๆ ที่หลังมือซ้ายของเขา เครื่องหมายนั้นมันเหมือนกับยอดของไฮรูน เขาจึงออกตามหาอิมปา ซึ่งพาเขาไปที่ปราสาทเหนือที่ซึ่งประตูถูกผนึกอย่างมหัศจรรย์มาหลายชั่วอายุคน อิมปาวางหลังมือซ้ายของลิงไว้ที่ประตูและมันเปิดออก เผยให้เห็นหญิงสาวที่หลับไหลอยู่ข้างใน อิมปาบอกลิงว่าหญิงสาวคนนี้ก็คือเซลดาเจ้าหญิงแห่งไฮรูนเมื่อนานมาแล้ว และที่มาของชื่อตำนานเซลดานั้นเป็นคนละคนกับภาคแรกนะครับ พี่ชายของเซลดาพยายามบังคับให้เธอบอกความลับของพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตเกี่ยวกับไทรฟอร์ส เจ้าหญิงเซลดาปฏิเสธที่จะเปิดเผยที่ตั้งของมัน และเพื่อนพ่อมดของเจ้าชายพยายามใช้เวทมนต์สะกดเธอด้วยความโกรธ เซลดาตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดแห่งการหลับไหลอันทรงพลัง แต่พ่อมดไม่สามารถควบคุมเวทมนต์ที่พุ่งพล่าน จึงถูกเวทมนต์นั้นย้อนกลับมาฆ่าตัวเอง เจ้าชายที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดและไม่สามารถย้อนกลับคาถาได้ ได้ให้น้องสาวของเขาวางไว้ในหอคอยของปราสาทโดยหวังว่าวันหนึ่งเธอจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา พระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกาว่าเจ้าหญิงที่เกิดในราชวงศ์ตั้งแต่นั้นมาจะมีนามว่าเซลดาเพื่อรำลึกถึงโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ อิมพากล่าวว่าเครื่องหมายบนมือของลิงหมายความว่าเขาเป็นฮีโร่ที่ได้รับเลือกให้ปลุกเซลดา เธอมอบหีบสมบัติให้ลิงที่บรรจุคริสตัล6ชิ้น และงานเขียนโบราณที่มีเพียงราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งไฮรูลในอนาคตเท่านั้นที่จะสามารถอ่านได้ ลิงพบว่าเขาสามารถอ่านเอกสารชิ้นนี้ได้ แม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นภาษานี้มาก่อนก็ตาม มันบ่งบอกว่าคริสตัลจะต้องถูกจัดวางเป็นรูปปั้นภายในวัง 6 แห่งที่กระจัดกระจายไปทั่วไฮรูล นี่จะเป็นการเปิดทางไปสู่วังใหญ่ซึ่งมีตรีศูลแห่งความกล้าหาญ มีเพียงพลังของไตรฟอร์สที่ร่วมกันเท่านั้นที่สามารถปลุกเซลดาได้ นำคริสตัลมาลิง ลิงออกเดินทางเพื่อนำพวกมันกลับคืนสู่วัง ในขณะเดียวกันนั่นเองผู้ติดตามของกานอนพยายามที่จะฆ่าลิง เนื่องจากการปักพรมเลือดของเขาบนขี้เถ้าของกานอน จะทำให้กานอนกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดลิงก็นำคริสตัลกลับคืนสู่วังทั้ง 6 และเข้าสู่วังใหญ่ หลังจากเข้าไปลึกข้างในลิงต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่บินได้ที่เรียกว่า Thunderbird ตามด้วย Dark Link เงามืดของเขานั่นเอง จากนั้นลิงก็อ้างสิทธิ์เหนือไตรฟอร์สแห่งความกล้าหาญจึงนำมันกลับมาที่เซลดา สามเหลี่ยมสามรูปรวมกันเป็นไทรฟอร์สและความปรารถนาของลิงก็ สามารถปลุกเซลดาให้ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานลงได้ เป็นอันสิ้นสุดการประจนภัยของลิงในภาคนี้นะครับ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ สวัสดีครับ